โครงการดีๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับกับ Unseen New Chapter ทางด้านของทททนะครับเขาก็เปิดโหวตนะเพื่อค้นหาแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทย แล้วก็ชิงรางวัลนะครับกว่า หนึ่ง ล้านบาทด้วยกันอ่ะไปดูรายละเอียดกับโครงการนี้กันครับ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททนะครับเปิดเผยถึงโครงการ Unseen New Chapter ปักหมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่างนะครับว่าทททเนี่ยเปิดให้ประชาชนร่วมโหวตคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยวใหม่ให้กลายเป็นการเดินทางบทใหม่ของเมืองไทยจาก เจ็ดสิบเจ็ด แหล่ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการค้นหา ยี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยวโดนใจ Unseen New Chapter พร้อมร่วมลุ้นชิงเงินรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทอาทิ
อืม
ตั๋วเครื่องบินที่พักร้านอาหารมิชลินไกด์บัตรเติมน้ำมันและก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ
โดยจะเริ่มเปิดให้โหวตนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ โดยแหล่งท่องเที่ยวที่จะได้รับการคัดเลือกนั้นก็จะไปปรากฏใน เอ็ม วี เพลงใหม่ของศิลปินอิ้งค์วรันธรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทอดมุมมองในการถ่ายในการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่สวยงามนำเสนอผ่านเพลงใหม่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งก็จะมีผลประกาศผล Unseen New Chapter ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงของเวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ Rido เอ่อ ขออภัยค่ะ Rido นะคะ Connect ก็เข้ากันไปดูได้นะคะ